สวัสดีทุกท่านครับผม EP นี้ต่อจาก EP ที่แล้วครับ ที่ไปแพนเอกโอโซนมาครับ วันนี้เรากำลังเดินทางไป บ้านย่าครับ ไป meeting สังสรรค์กับคนในครอบครัวครับ นี่ก็มาแวะมื้อเช้ากันครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ อยุธยามันต้องก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับผม แวะเติมพลังกันก่อนครับก่อนจะเดินทางต่อครับ เมนูอาหารครับตามป้ายเลยครับผม สั่งได้ตามสบายเลย รสชาติอร่อยครับ
เรือนหอ ไปเยอะเรือนหอ
หน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้ครับ น่าทานเหมือนกันครับผม ผมสั่งไป2ครับ กินเก่งครับผมกินเก่ง เครื่องปรุงเตือนครับ พริกเผาครับร้านนี้ค่อยเป็นค่อยไปในการใส่นะครับ ไม่งั้นรับประทานนะหูน้ำตาไหลตาแดงกันแน่ครับแซ่บสุดๆ
แต่ไปทางนี้อำเภอไชโย
หลังจากอิ่มท้องก็เดินทางกันต่อครับ จุดหมายปลายทางครับที่บ้านย่าครับ
ไชโยเยอะ มาที่พม่ายกหูตักไม่ไหว
ล้อมอวนไอ้เต้าผักทิ้งตัน2ตัน3ตัน
เต็มไซอ่ะ
ตักไซ
ปลาไหลไอ้ปลาหลดมันมา
มันจะอยู่ตรงหินน่ะปลาหลดอ่ะ
ปลาหลดแบบว่าในนาพ่อแบบว่าดักตามแบบที่น้ำไหลตอนในนาพ่อน้ำไหล
เดี๋ยวนี้
I'm never gonna say goodbye. No, I never wanna say goodbye.
เดินทางมาถึงแล้วครับ บรรยากาศก็ประมาณอย่างที่เห็นครับผม ติดคลองครับ ลมเย็นครับหน้าหนาวตอนนี้ เย็นสบาย น้องผมก็เพาะต้นไม้ขายนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้ครับ
I never wanna say goodbye to you. I'm never gonna say goodbye. I Never wanna say goodbye, say goodbye. Say goodbye. I'm never gonna say goodbye. No, I never wanna say goodbye to you. I'm never gonna say goodbye. No, I never wanna say goodbye. Say goodbye.
หลานๆก็เริ่มมาครับมาทักทายครับ พอดีผมซื้อขนมมาฝากหลานๆกันด้วยก็เลยเรียกตามกันมาครับ
มีขนมมาฝากลูก หลานหลาน
น้องชายก็ทยอยตามกันมาครับ เดินทางมาพบปะสังสรรค์กันครับ รวมตัวครับรวมตัว
สวัสดีครับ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  ไม่เจอกันนานหล่อเหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยเก้าอี้พร้อม
I wear a thousand scars. Cover them up so you don't see beyond the mask. My
มันไม่ได้ซ้อนตรงเดียวตลอดแต่มันต้องมีขั้นไม่งั้นไม่ไหวข้างล่างไปข้างล่าง
Me in smoke and ash.
150 หลังนี้สองคันรถ
Take me to the ending of the
เข้าได้เหรอ ยกไหว
See you
ตันน่ะ
โซดาฮัลโหลสวัสดีค่ะ
From the storm inside my
บ๊ายบาย ลูกไปลงเฟซ
on my own. I'm all
<laughs> เหรอไฮฮัลโหล
I wear a thousand scars. Cover them up so you don't see beyond the mask. My world's a
ครับเตรียมยกยอครับ ได้ปลาอะไรก็ต้องติดตามชมกันครับ
me in smoke and
EP ที่แล้วไปตกแต่ EP นี้ยกยอกันเลยครับ ปลาคลองธรรมชาติสมัยนี้หายากนิดนึงครับ จะมีก็ไซส์ไม่ใหญ่ ตัวเล็กๆก็พอปรุงอาหารกันได้ครับ ทางชีวิตกันไป ตามวิถีชีวิตแบบชนบท ริมคลองครับ หลังจากเอาซังที่ทำจากกิ่งไม้ครับที่ไปวางไว้ภายในยอครับเพื่อให้ปลามาอาศัยครับ จะมากินอาหารที่เราล่อไว้เราก็ค่อยๆรวบยอครับ รวมปลามาอยู่ด้านเดียวครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตักมันขึ้นมาครับ หลังจากตักปลาขึ้นมาครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็ต้องมาแยกปลาครับ ตามชนิดของปลาและขนาดของปลาครับ เพื่อไปประกอบเมนูอาหารที่แตกต่างกันไปตามชนิดของปลาแต่ละประเภทครับ ปลาที่ได้ครับก็จะมีปลาบู ปลากด ปลาแปดปลาแก้มช้ำครับปลากาครับปลาตะโกก ปลาหางแดงครับ ปลาขยง ปลาซ่าครับ ปลาบูก็เอาไปนึ่งขิงครับอร่อยครับรสชาติดีเนื้อขาวหวานครับผม ส่วนปลาเล็ก ปลาน้อยก็ทอดครับ
ปลาปลาแยกปลา
หรือไม่ก็ไปสับทำทอดมันได้ครับ นี่ปลาบูครับตัวเขื่องเลย
กดครับผม
ส่วนเมื่อกี้ที่โยนลงมาก็ปลากดครับ
ใช่ไหม
ตัวสีดำตัวใหญ่ครับที่เห็นปลากาครับ
แดง
วัตถุดิบหน้าบ้านครับของหน้าบ้าน ปากกาตัวหนึ่งว่า
เออไม่ดีเว้ยมันจะปลา
ขั้นตอนต่อมาครับ ขอดเกล็ดตัดหัว เตรียมน็อกน้ำแข็งใส่ถังกลับบ้านครับ ปลาทุกตัวที่ได้มาครับไม่มีทิ้งครับ นำไปบริโภคครับให้เกิดประโยชน์ครับ ไม่เสียเปล่าครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ จำนวนปลามันเยอะ
เนี่ยเขาเอาหัวทำน้ำปลา
ต้องช่วยกันครับผม
หัวปลา
ครอบครัวตัวกลมครับ ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศท้องไร่ท้องนาสวยๆครับ ธรรมชาติยังมีอยู่เสมอครับ ได้มาเห็นก็สดชื่นครับชาร์จแบตเติมพลังชีวิต ก่อนเดินทางกลับครับผม แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ
We made it, yeah. We made it. I promise that no matter how far we've gone, no matter, I'd leave my heart in the palm of your hand. I promise that no matter.